อ่ะ เราจะเล่นเกม TheDeepMonster จากค่ายจบค่าย KAgaming นะคะ คือมาแก้มือนั่นเองเนาะ เอ้ยจะได้แก้หรือจะได้หมดวะเกมเนี่ย วันไหนมันจะเล่นยากก็ยากยากแล้วเราต้องไปถึง1,000อะเพื่อที่จะเอาคืนอะ ให้มันเข้าบ้างเหอะ ให้มันเข้าบ้างเหอะ นั่นแหละ เข้าอะไรดีๆสักหน่อยไหมสักหน่อยสักทีสองที ถ้ามันฟุกเข้าแบบมังกรมังกรอะไร จระเข้ละจ้ะมันก็จะดีเลย เอ้ยได้อันนี้มา500โว้ยโอเค 1,000 เราอาจจะดูมีโอกาสแล้วนะคะ ถ้าเข้าอีกนะ พยายามจะ ภาวนาให้มันเข้าเฮ้ยมีโอกาสถึงเว้ยคือเกมเนี้ยไม่อยากอยู่นานเลยเพราะว่ามันเกมมันแย่มากอะนึกออกปะ เกมมันแย่มาก มันทำให้เราแบบ ไม่อยากอยู่จริงๆอ่ะอีก100จิ้งเหลนฝั่งนั้นเราไม่ได้เลยเหรอโดนอะไรอ่ะ เนี่ยความรู้สึกช้าไม่ไหว จระเข้แบบ มีโอกาสเข้าเหรอคำเดียว คำเดียวว่ามีโอกาสเข้าเหรอ กลับขึ้นไปยังไงก่อน เข้าให้หน่อยไม่ได้เหรอ นั่นแหละ ค้างอีก ปล่อยมันไปแล้วกันเนาะถึงไงเราจะลองเก็บตัวเล็ก ลองดูเล็กลูกกระเด้งกระดอน ว่ามีโอกาสจะเข้าไหมอะไรอย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ยเข้าว่ะ เข้าว่ะ เดี๋ยวรอเลย รอเล็งเป้าเลย ปลาใหญ่ๆปลาดีๆอะไรไม่มีเลยจะเอาเลยไหมล่ะ ดูไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่เลย เอาเลยก็ได้เนาะ เอาเลยก็ได้ ลองดู1,000จะถึงไหมถึงก็ไม่อยากอยู่แล้วบอกตรง ไม่ไหวจะเหนื่อยเพลียอีกจะถึงแล้วเว้ยถึงสักที ได้อยู่90นะคะน่ารักไม่ไหวจริงๆ <laughs> ขนาดเล่นแค่นี้เรายังดูออกเลยว่ามันตึง เมื่อกี้เท่าไหร่1,000 กับ 90นี่ลองพยายามดูว่ามันจะแบบ ได้อีกสักนิดสักหน่อยไหมอะนะ แต่ถ้าจะยากว่ะ <coughs> ไอไม่เลิกเว้ยเจ็บคอเว้ย600หายไป400กับ500เมื่อกี้เท่าไหร่1,000 กับ 90ป่ะ ลำพังธรรมดายังไม่เข้าอย่างนี้มันจะเข้าเหรอวะ ก็ถ้ามันฟุกเข้าจระเข้ก็ไม่แน่หรอก ไอ้จิ้งเหลนนั้นไอ้ตัวนั้นมันก็ไม่เข้าให้เลยอะ ไม่รอดแล้วแหละ เอ้ย เข้ากระเบนมาเฉยเลย เข้ากันมาแบบงงๆนะเมื่อกี้ เออ มันต้องเข้าซะหน่อยแหละ จระเข้ก็คือมาทำไม ไม่เห็นจะให้อะไรเลย มาทำไม ฉันต้องยิงกวาดอีกเท่าไหร่ เธอก็ไม่เข้าให้ฉันอยู่ดี บั๊กอะไรเอ่ย ยังรอดอยู่แบบงงๆ ไปเลยเราอย่าอยู่เลย เผื่อได้ แต่จะกลับขึ้นไปก็คงจะยาก กลับขึ้นไปน่าจะยาก เอามา2ตัวติดอีกแล้วนะจ๊ะ มันก็ดูเข้าดีกว่ารอบที่แล้วเยอะนะ แต่แบบ ไม่ได้แบบกลับขึ้นไปได้เยอะ คือกว่าจะเข้าแต่ละทีมันก็หายไปเยอะนึกออกปะ แล้วยังไงต่อ เอ้า ลืมไปว่ามีอันนี้ปะโถเอ้ย เศร้าเลย เสียของชิบเป๋ง โคตรเสียของเลย เสียของไม่ไหวแล้ว <laughs> ลืมอ่ะ ลืมตัว ฉันลืมตัว เนี่ยฉันจี้ เอ้ย จี้แล้วเข้าเว้ยอันนี้ กำลังจะบ่นเลยว่าจี้แล้วนะ ยังไม่เข้าให้อีกเหรอ ถือว่ามันจะกลับขึ้นไปได้ไหมล่ะ เล่นแบบเหนื่อยอีกแล้วอะเล่นดีๆไม่ชอบ ชอบที่จะเหนื่อย งงเหมือนกัน นี่ 450อ่ะ ทีนี้ไม่เข้าอะไรให้เลย โอ้ พอมันกำลังมาดีๆนะ ไม่ได้เรื่อง ไม่อยากจะอยู่เล่นเลยเนี่ย ลองเข้าไอ้นี่ให้ดูดิ เข้าให้บ้างก็ได้ เอาจริง เฮ้ย เข้าเว้ย เข้าจระเข้เฉยเลย โอ้โห เหมือนได้เพิ่มมา100อะ น่ารักปะล่ะ เล่นมาตั้งนาน หายกันหมด ได้เพิ่มอีก100 ได้170นะคะ จากเมื่อกี้ได้อยู่90 น่ารักสุดๆไปเลย น่ารักกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะ จะเพิ่มได้สักเท่าไหร่ เอ้ยเฮ้ย300อยู่เว้ยเอ้ย400เว้ยได้400แล้วเว้ยเอออย่างเงี้ยค่อยมีกำลังใจหน่อยที่แบบเออฉันเหนื่อยต่อมาขนาดนี้เพื่ออะไรนึกออกปะ500ถึงไหมแม่ ถึงหน่อยนะ ไม่ถึงให้ฉันหน่อยเหรอ จะถึงจะถึงอะไรอย่างเงี้ยไม่ถึงสักทีหายร่วง ยากเย็นนักนะ เออ เออนั่นแหละ แต่ก็ยังหายอยู่นะไม่ใช่ว่าได้หรืออะไรนะ เออได้อีกแล้วเว้ยอ่ะจะไม่ลืมว่ามีไอ้นี่อยู่ในมือนะ500จะถึงไหม รอกันนะคะ มันไม่มีอะไรที่น่าสนใจออกมาเลยอะ จะเอาเลยเหรอ ได้ละมั้ง เอาเลยก็ได้วะ อ่ะ500ให้ถึงหน่อยนะ <coughs> เออถึงสักที มาเอาอีกเออได้มา630นะคะขึ้นมาอีกนิดอีกหน่อยอ่ะ <coughs> ขออภัยค่ะพอแล้วกันเนาะเราก็หน้ามืดตามัวอยู่เหมือนกันนะวันเนี้ย
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆแค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุดตลอดชีพถึง 0.7% นับจากยอด turnover ของเพื่อน ไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์ เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างสมัครเข้าพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอทางแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินทำการตรวจสอบเสร็จสิ้น พอเราเข้ามาในหัวข้อพันธมิตรอีกครั้งก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน เพียงแค่นี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงแค่นี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย